ท่านคะสำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เอาประประเด็นแรกนะคะสำหรับมาตรการและก็โครงการที่จะออกมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรค่ะรายละเอียดการประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะตรงนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
ก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่เดินหน้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ที่เราจะสร้างความมั่นคงในเรื่องของรายได้ให้กับเกษตรกรที่ปลูกพืชหลักทั้งข้าวมันสำปะหลังยางพาราแล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รอบปีการผลิต หกห้าหกหก เนี่ยรัฐบาลก็เดินหน้าต่อประกัน รายได้ ข้าวโพดนะคะ
ค่ะ
ก็ใช้หลักเกณฑ์เดิมค่ะ คือสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรและแจ้งเพาะปลูกตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนาหกห้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาหกหก เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้รับความมั่นใจเรื่องของการประกันรายได้ กรอบวงเงินที่รัฐบาลจะเข้าไปดูแลคือ เจ็ดร้อยสิบหก ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งประกันรายได้เกณฑ์ที่บอกว่าเหมือนเดิมก็คือประกันราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ณความชื้นต้องดูที่ความชื้นด้วยค่ะ
ค่ะ
ร้อยละ สิบสี่จุดห้า ในราคา แปดบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ไร่ไม่ซ้ำแปลงก็หมายความว่าถ้าราคามันหล่นต่ำกว่ากิโลกรัมละ แปดบาทห้าสิบสตางค์รัฐบาลก็จะไปจ่ายส่วนต่างให้เพราะฉะนั้นยึดมั่นใจได้ว่าอย่างน้อยที่สุดก็จะมีรายได้กิโลกรัมละ แปดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะแต่ต้องเป็นความชื้นร้อยละ สิบสี่จุดห้า นะคะ
ค่ะ ก็คือว่าจะต้องมีคุณภาพแล้วก็มีมาตรฐานให้ได้ที่กำหนดเอาไว้ก็คือร้อยละ
ค่ะ ตามที่เขากำหนดไว้ ค่ะ
สิบสี่จุดห้า นะคะ
ถูกต้องค่ะแล้วและคู่ขนานกันไปด้วยเนี่ยเพื่อเรียกว่าไม่ให้ผลผลิตออกมาล้นตลาดเพราะมันจะทำให้ราคาตกนะคะก็จะมีมาตรการคู่ขนานก็คือโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และสร้างมูลค่าเพิ่มอันนี้ให้สนับสนุนสถาบันเกษตรกรนะคะก็จะมีวงเงินสินเชื่อ
ค่ะ อืม
หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะกระทรวงกระทรวงพาณิชย์เขาก็จะดูแลในเรื่องของตรงนี้ค่ะเรื่องของประกันรายได้ข้าวโพดกับการให้สินเชื่อค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของระยะเวลาของโครงการล่ะคะ
ค่ะ
การประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะคะ มีระยะเวลาโครงการตั้งแต่ไหนถึงไหนคะ
เริ่มตั้งแต่พฤศจิกาหกห้าถึงสามสิบเมษาหกเจ็ดนะคะแล้วก็เวลาจ่ายเงินก็จะจ่ายเป็นงวดงวดสิบสองงวดเริ่มพฤศจิกายนหกห้าถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็
ค่ะ
ช่วงนี้ก็จะทยอยใครที่ช้ารอบเก่าก็จ่ายย้อนหลังค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
อย่างนี้แล้วเนี่ยก็แสดงว่าพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดก็คืออุ่นใจได้นะคะท่านคะว่าถ้าเกิดว่าราคาข้าวโพดเนี่ยปลูกแล้วเนี่ยร่วงลงไม่ถึงแปดบาทเนี่ย
ค่ะ มันร่วงลงเนี่ย รัฐบาลจะเข้ามาโอบอุ้มทันทีช่วยเรื่องของราคา
ใช่
ใช่ค่ะเราก็จะอุ้มสี่พืชหลักอะค่ะยางพาราข้าว
ค่ะ
ค่ะ
ข้าวโพดและมันสำปะหลังค่ะ
ค่ะเพราะว่าข้าวเนี่ยไปแล้วเนาะคราวนี้ก็เป็นคิวของข้าวโพดแล้วใช่ไหมคะท่านคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ราคาข้าวโพดโอเคนะ
ใช
ค่ะ
่ค่ะ
ก็ต้องแต่ว่าถ้าราคาดีรัฐบาลก็ไม่ต้องเสียตังค์ มันต่างจากจำนำข้าวอะค่ะ
อ่า
อันนี้เราจ่ายเฉพาะส่วนต่าง คือสร้างความมั่นใจในเรื่องของราคา แต่ในขณะเดียวกัน รัฐบาลก็ไม่ต้องเป็นภาระในเรื่องของการเก็บข้าวโพดมาในยุ้งฉาง คือให้เกษตรกรเขาไปขายของเขาเองล่ะค่ะ
ค่ะ
ถ้าราคาตกเราเติมส่วนต่างให้ ให้ ให้เป็นไปตามราคาที่เราประกันไว้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของข้าวโพดนะคะ ไปอีกหนึ่งเรื่องค่ะท่านคะ ในเรื่องของการช่วยเหลือราคาอ้อย แล้วก็ผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายปี หกหก ทับ เอ่อ ขออภัยค่ะ ปี หกห้าทับหกหก นะคะ อันนี้เนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คล้ายๆกับหลักการของประกันรายได้ข้าวโพดอะนะคะ
ค่ะ
อันนี้เราจะเป็นการกำหนดราคาอ้อยขั้นต้น แล้วก็ผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นต้น คือให้รู้ว่าราคาขั้นต้นเนี่ยอย่างน้อยมันจะต้องเป็นเท่าไหร่นะคะ นี้ในประเทศไทยเนี่ยก็แบ่งเป็นเก้าเขตก็จะคำนวณราคาเดียวกันทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ราคาอ้อยขั้นต้นฤดูการผลิตปี หกห้า ถึง หกหก นะคะ กำหนดไว้ที่อัตรา หนึ่งพันแปดสิบ บาทต่อตันค่ะ
ค่ะ
อันนี้ณระดับความหวานที่ สิบ ซี ซี เอส ซี ซี เอส ก็จะเป็นหน่วยวัดความหวานของเขาอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กำหนดให้มันมีอัตราขึ้นลงของราคาอ้อยเท่ากับ หกสิบสี่บาทแปดสิบ สตางค์ต่อ หนึ่ง หน่วย ซี ซี เอส ค่ะ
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 อันนี้ก็คือเช่นกันใช่ไหมคะที่ว่าเวลาถ้าสมมติว่าก็คือต้องดูไอ้หน่วยความหวานว่าถ้าไม่ถึงระดับนี้เนี่ยก็จะไม่ได้ใช่ไหมคะท่านคะ
ก็คาด ใช่ค่ะ ก็ราคาก็จะต่างกันไป แต่ว่าอันนี้มันต่างจากประกันรายได้พืชหลักสี่อันตรงที่ว่าราคาอ้อยขั้นต้นเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นที่โรงหีบโรงงานเขาจะต้องรับซื้อในราคานี้ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อ่ะนอกจากนี้ก็เห็นว่ายังมีการติดตามเรื่องของโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดสดนะคะ
อืม
ที่คุณภาพดีเพื่อที่จะลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยใช่ไหมคะท่านคะ
ใช่ค่ะ แล้วรัฐบาลเนี่ยก็มีมาตรการที่สนับสนุนสินเชื่อนะคะ คือถ้าเกิดอ้อยตัดสดก็จะได้เพิ่มขึ้น แล้วก็มีมาตรการสินเชื่อคือต่างๆขึ้นมาเพื่อให้เกษตรกรเข้าถึงพวกอุปกรณ์ต่างๆในการตัดอ้อย เพราะว่าการตัดอ้อยมันใช้แรงงานเยอะ ทีนี้ถ้าตัดสดเนี่ยจะใช้แรงงานเยอะ เกษตรกรก็เลยไปเลือกที่จะเผาอ้อยก็เป็นอ้อยไฟไหม้ ทีนี้มันก็เป็นสาเหตุของการทำให้เกิด
ฝุ่นพีเอ็มสองจุดห้าด้วย
มลพิษพีเอ็มสองจุดห้า ใช่ค่ะ
ค่ะ
เรื่อง เรื่องต้องขยายนิดนึงนะคะว่าเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันเป็นทั้งเกษตร ทั้งภาคอุตสาหกรรมประชาชน หลายเรื่องเกี่ยวข้องกันมาก
ก็คือหลายส่วนมารวมกัน
ถูกต้องใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายอะค่ะ
ค่ะท่านคะแล้วในเรื่องของการกำหนดราคาอ้อยและน้ำตาลทรายขั้นต้นเนี่ยปีนี้ก็คือเอ่อหนึ่งพันแปดสิบบาทใช่ไหมคะที่สิบ ซี ซี เอส ทีนี้เนี่ยเอ่อราคาเนี่ยมันดีหรือว่าแตกต่างกับปีอ่อนเอ่อปีก่อนยังไงคะ
ถูกต้องค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ก็คิดว่าเอ่อไม่ได้อยู่ในระดับที่กังวลใจ
อืมก็แสดงว่าพี่น้องเกษตรกรก็คือไว้วางใจได้ว่าอุ่นใจได้ใช่ไหมคะ
อุ่นใจมากขึ้น ค่ะ
ที่สำคัญนะภาคการเกษตรอะค่ะเราวันนี้รัฐบาลทำสองส่วนด้วยกันนะคือลดต้นทุน
ค่ะ อืม
กับการแปรรูปผลผลิตการเกษตรทุกชนิดอะค่ะแล้วอ้อยวันนี้มันไม่ได้ทำเพียงแค่เอามาทำน้ำตาลแล้วมันเป็นพลังงานแปรรูปเป็นสินค้าอื่นที่สร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำทั้งวงจรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพื่อยกระดับคุณภาพของเอ่อการแปรรูปแล้วก็เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้ที่ดีขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าอย่างพวกมาตรการราคาอ้อยขั้นต่ำอันนี้เป็นการเรียกว่าสร้างความมั่นใจว่าอย่างน้อยรายได้ที่จะได้รับในแต่ละปีนั้นก็จะครอบคลุมถึงต้นทุนแล้วก็มีเงินเหลือที่จะดำรงชีวิตได้อะค่ะ
ค่ะ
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 อีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจค่ะท่านค่ะ ก็คือเรื่องของโครงการโคล้านครอบครัวค่ะ ตรงนี้มีรายละเอียดยังไง แล้วก็ประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรจากโครงการนี้คะ
ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งนะคะที่จะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรมีอาชีพเสริมนะคะก็อยากให้คนที่เป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้านที่มีประมาณตอนนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กองทุนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้เข้าถึงสินเชื่อค่ะเพื่อเอาไปเลี้ยงโคเพราะว่าโคนี่ก็รายได้ดีนะคะโดยวงเงินที่เราตั้งไว้ให้ที่ธกสเนี่ย
ค่ะ
ห้าพัน ล้านบาทแล้วให้ธกสไปปล่อยกู้ให้กับประชาชนที่เป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน
ค่ะ
ไม่มีดอกเบี้ยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะให้ครัวเรือนละ ห้าหมื่น บาทนะคะ
โอ้โฮค่ะ
เราคิด ห้าหมื่น บาทก็น่าจะได้ประมาณสองตัวนะคะแล้วก็ระยะเวลาการกู้ยืมเงินก็คือสี่ปีและในช่วงสามปีแรกก็ค่อยจ่ายคืนครึ่งหนึ่งของวงเงินกู้และปีสุดท้ายก็ค่อยจ่ายให้ครบนะคะอันนี้สี่ปีนี้ไม่มีดอกเบี้ยเลยก็สร้างความมั่นใจได้ว่าโอ้กู้ไปแล้วไปเลี้ยงโคเราก็จะขายก็จะได้มีรายได้เข้ามาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้เงื่อนไขการให้สินเชื่อแก่สมาชิกมีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ก็ไป ยื่นกู้จากกองทุนหมู่บ้านได้เลยค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะก็คือวันนี้ถ้าสมมติว่าได้ยินข่าวจากท่านรองโฆษกนี่ก็คือสามารถเดินไปที่ไปถามติดต่อได้เลยใช่ไหมคะ
ไปติด ธกสได้เลยใช่ไหมคะ
ก็อาจจะคือโดยหลักการมันก็ได้เลยล่ะค่ะแต่ก็ต้องให้เวลาระหว่างธกสเขาแนะนำคุยกับคน
ค่ะ อ๋อ
ผู้บริหารกองทุนนิดนึงอะนะคะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าแล้วเจ็ดหมื่นกว่าเขาขอเวลาสื่อสารกันให้ให้เข้าใจว่ากระบวนการยังไงก็คงอาทิตย์หน้าค่อยไปก็ได้ เพราะว่าดิฉันสังเกตว่าเวลาที่ข่าวออกไปปุ๊บวันนี้
ไปเลย
ค่ะ
บางทีเนี่ยไปเลยแล้วเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการท้องที่จริงๆเนี่ย
อ่า ค่ะ
ค่ะ
เขายังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ก็จะเกิดงงๆกันขึ้นมาเพราะฉะนั้นขอเวลาสักนิดนึงให้เขาเอ่อส่งต่ออธิบายกระบวนการให้ชัดเจนแต่หลักการก็ไม่มีอะไรละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านก็กู้เงินจากกองทุนได้อะค่ะ
ค่ะมีการกำหนดระยะเวลาดำเนินโครงการไหมคะ
ค่ะ
คือระยะเวลาโครงการเนี่ยนะคะก็เริ่มต้นเนี่ยคือสี่ปี
ค่ะ
ในการระยะเวลาเงินกู้อะค่ะก็ไปดำเนินการได้เลยอะค่ะ
ค่ะอ๋อก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะที่เอ่อทางรัฐบาลเนี่ยทำออกมาให้กับพี่น้องเกษตรกรท้ายนี้ท่านอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ฟังทุกท่านไหมคะ
ค่ะ
ก็ ในเรื่องของการดูแลพี่น้องเกษตรกรนะคะวันนี้เราพูดถึงเรื่องการเกษตรเยอะถือว่าเป็น
ค่ะ
เป้าหมายหลักของรัฐบาลแล้วทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าจะกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเราบูรณาการการทำงานเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่ที่ดีขึ้นและที่สำคัญก็คือเน้นให้เกษตรกรนั้นยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้และต้องไม่เป็นภาระหนี้สินจึงเห็นได้ว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ยจะเป็นลักษณะให้สินเชื่อ
ค่ะ
กับประชาชนกับกลุ่มวิสาหกิจที่มีความพร้อมโดยที่รัฐบาลจะรับผิดชอบในเรื่องของส่วนต่างดอกเบี้ยให้เพื่อให้เกษตรกรประชาชนเข้าถึงสภาพคล่องนะคะแล้วก็ดำเนินกิจการที่ตัวเองถนัด
ค่ะ
อันนี้จะเป็นการสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนสร้างรายได้ที่มั่นคงด้วยค่ะ